สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องของ SUTIN คนฮิมดอยนะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกับเห็ดฟางนะครับ สูตรฮิมดอย ไปผ่อเครื่องปรุงครับผม มีหยังกั๋น ผักหวาน เห็ดฟาง ไข่มดแดง ชะอม น้ำปลาร้า แล้วก็พริกแกงนะครับ ของหมู่นี้นี่สั่งได้จากแมทไทยนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ใครต้องการ ก่อนอื่นก็นำพริกแกงไปต้มกับน้ำเดือดนะครับ จากนั้นก็ใส่เห็ดฟางลงไป รอหื้อเห็ดสุกสักกำนะครับ พอเห็ดสุกเสร็จ เฮาก็ใส่ผักหวานกับชะอมนะครับ ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาฮ้าลงไปครับผม น้ำฮะครับ น้ำฮะ เฮาจะรอหื้อผักสุกสักกำ จะใส่ไข่มดแดงนะครับ พอมันสุกครับ ไข่มดแดงเตรียมไว้นะครับผม ใส่ไข่มดแดงลงไป น่ากินครับผม จิมรสครับ ใผจะปรุงชูรสรสดีหยังก็ใส่ต๋ามใจ๋นะครับ ใผมักนักก็ใส่นักครับผม ชูรส เสร็จแล้วครับผม แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงสูตรคนฮิมดอยครับ หน้าต๋าน่ากิ๋นน่ารับประทานนะครับ ขอบคุณที่ฮับชมคลิปนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ